สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องแจ่มจัน ชาแนล วันหยุดสุดสัปดาห์ หากใครยังไม่รู้จะไปเที่ยวพักผ่อนที่ไหน วันนี้เราจะพาทุกคนไปวัดหลวงพี่แซมจังหวัดชลบุรี ที่เป็นพุทธสถานและเป็นสถานที่ท่องเที่ยวสวยงาม อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพมหานคร ใช้เวลาเดินทางเพียง 1 ชั่วโมงกับ 30 นาที ไม่รอช้าไปกันเลยค่ะ เมื่อเดินเข้ามาภายในวัด จะพบอุโบสถซึ่งอยู่ด้านขวามือ ซึ่งภายในอุโบสถจะประดิษฐานพระเจ้าใหญ่อินแปลง หรือหลวงพ่อยิ้มเปิดฟ้า ซึ่งมีความเชื่อว่าหากใครได้มากราบสักการะหลวงพ่อ จะพบความสุข ความสำเร็จ จากเรื่องร้ายกลายเป็นดี มีโชคลาภเงินทองไหลมาเทมา ทางเข้าถ้ำลอดมหาจักรพรรดิ เดี๋ยวเราเข้าไปชมข้างในถ้ำลอดกันนะคะ เปลี่ยนภาพเปลี่ยนชีวิต ข้อปฏิบัติก่อนเข้าถ้ำนะคะ
ทองถวายปู่โสมนะคะ ชุดเล็กตามศรัทธาชุดใหญ่99ค่ะ
และจุดที่พลาดไม่ได้สำหรับใครที่มาวัดหลวงพี่แซม คือถ้ำลอดมหาจักรพรรดิ ซึ่งภายในถ้ำมีการออกแบบเหมือนเมืองบาดาล ซึ่งเป็นที่อยู่ของพญานาค โดยตรงกลางของถ้ำเป็นสระน้ำและมีพญานาคเจ็ดเศียรเล่นน้ำอยู่นั่นเอง อันนี้คือด้านในของถ้ำลอดนะคะ เข้ามาก็จะพบพญานาคเจ็ดเศียร
จะถ่ายรูปเหรอ
ไปวัดอุณหภูมิ ได้อุณหภูมิ
ฮะ
37เว้ย
เท่ากันหมด เออ มาใกล้ๆไม่ได้เหรอจ๊ะ
ได้ค่ะ
หรือเขาให้แค่นี้
พระพุทธสุวรรณ นาคาราชาบดี ทางนี้คือทางออกนะคะ พี่อ้อยรอหนูด้วย นอกจากนี้ภายในบริเวณวัดยังมีอาสมหลวงปู่สวงที่ชาวบ้านและนักท่องเที่ยวมากราบไหว้ขอพรและอธิษฐานจิตเพื่อให้รอดพ้นจากภยันอันตราย ให้มั่งมีให้สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต หากใครเป็นสายบุญและชอบบรรยากาศร่มรื่นไม่ควรพลาดวัดหลวงพี่แซม อำเภอพนัสนิคม จังหวัดชลบุรี ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแจ่มจันทร์ ชาแนลกันด้วยนะคะ หรือเป็นกำลังใจให้เราที่นี่ได้ที่ติ๊งติ๊งติ๊ง ขอบคุณค่ะ